สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาทำคลิป เอ่อ เดา เดาอะไรอะจะเรียกว่าแฟนดีไหมเออ ก็ก็ได้นะครับ ผมจะมาทำคลิปเดา เอ่อ ว่าใครคือ ใครคือ ใครคือคนคุยตัวจริงนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเขาจะพาไปเล่นมินิเกมครับมินิเกมให้เดาครับ เขาจะเอาเพื่อนเขามาคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเขามาคนหนึ่ง แล้วก็แต่งตัวให้เหมือนกันนะครับ ทุกคนอาจจะเคยดูแล้วในบางคนนะ เออ ในบางคนที่ทำวิดีโออ่ะ เขาจะเอาเพื่อนเขามาคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ยิงคนที่ว่าผิด คนที่ว่าไม่ใช่ เออ คนที่เราต้องการนะครับ ยิงนั้นถ้าเราเผลอไปยิงคนที่ว่าเราต้องการเนี่ย เราก็จะแพ้ทันทีครับ ถ้าเรายิงถูกนะครับ เราก็จะชนะครับ โอเค ไปชมกัน เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ อืม คนคุยผมสร้างห้องก่อนแล้วกันนะครับ ตัดฉากไปรีบคนคุยผมสร้างห้องเลยครับ เล่นท่ากบรอเลย แตงแน่แต่แต่แน่แน่แต่แต่แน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 ่แดงแน่แต่แน่แน่ใกล้แล้วนะครับที่คุณพัดลมของผมเนี่ย เออ จะสร้างห้องเสร็จแล้วนะครับ ใกล้แล้วเพราะว่าเขาอยู่ในห้องแล้วครับเนี่ยตอนนี้เนี่ยครับ รอเลย เมื่อไหร่เขาจะสร้างห้องเสร็จนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องแล้วนะครับ ตอนนี้เขาน่าจะจัดการเสร็จแล้วนะครับ กดเลยสิครับ กดเลยสิครับ ยังไงมันก็เดาถูกอยู่แล้วเนาะก็อ่า มาแล้ว มาแล้ว ไปกันเลยนะครับว่าผมจะเดาถูกหรือไม่ถูกอะเสียว ปืนที่เราจะใช้ก็เอาปืนอะไรก็ได้นะครับ ก็ผมจะเอาเป็นปืนนี้ดีกว่า ลากหัวคมๆไอซ์วอลไปกันเลยครับแต่นะแต่แต่นะแต่แต่นะแต่นะคนอย่างผมเดาถูกอยู่แล้วไหนเขาเนี่ย ผมก็ยิงเรียกเลย ไหนวะ อ่ามาแล้ว โอ้ย เหมือนกันทุกประการเลยเว้ย แต่ไม่เหมือนอย่างเดียว สกินปืน ไม่ไงครับผมโคตรตึงอะครับตึงอะครับ ผมเดาถูกครับชมฆ่าเลย แอะตายได้ไงอะเออโดนซับศพช่วย ครับในตอนแรกผมเดาถูกแต่ว่าเขาฆ่าผมอะ ช่างเถอะ ดีครับผมเดาถูกผมไม่ได้ใช้โปรนะผมบอกก่อนนะ ทำไมรู้ <laughs> เอ้า ไอ้รู้ทำไม ครับ เดี๋ยว ผมถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน เขาคิดว่าผมใช้โปรครับ <laughs> ขอดูเขาหน่อย เดี๋ยวจัดห้องอยู่นะเดี๋ยวผมไหมเดี๋ยวผมหัน หันหน้านี้อะ ปาระเบิดเลย <laughs> เสร็จยังอ่ะ อ่ะเสร็จแล้ว ก็ง่ายๆเลยครับ เอาปืนอย่างนี้มาก็ง่ายสิครับอ่ะอ่ะชิบหายเลยกูเดาผิดอ่ะ เดาผิดเดาผิด เฮ้ย ทำไงดี เดาผิดได้ไงวะ คิดว่ากูก็เดาถูกแล้วนะ มา ขอแก้มือครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เดาผิดได้ไงอ่ะโอ้ ไป แน่ แน่เดาผิดได้ไงเมื่อกี้ ไปไม่ได้ ไอ้มังกรนี่ ลกหูลกตาชะมัด ยังไม่ตายอีก ตายยากตายเย็นจังฮะ ตายสักที เอ้า โดนไอ้วัวทับเหรอ เอ้า อะไร <laughs> ตายอย่างโง่เลย ไอ้เหี้ย โดนไอ้วอทับครับชม ไอ้ขอแก้มือ ขอแก้มือ ที่แบบ แค่ไอ้วอทับไง เออ แค่ไอ้วอทับ ไม่รู้ ไม่รู้ เออ เป็นไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้นะ ไม่ เมื่อกี้ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเลยนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมครับทุกคน ใช่ไหม ใช่ไหม คนเดียวอะ ขอหน่อย มึง มึงทำให้กูตาย มึงไม่ดีเลย ตายสักที ชวะ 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 ได้มังกรด้วย เออสลามอะลัยกุม ผมมีมังกรน้อยด้วย โคตรน่ารักเลย มาเลือกกันครับ ผมรู้นะครับว่าสกินไหน ไม่ไงไอเกล ตายดิวะ เฮ้ยส่งมาใจให้นะครับ เฮ้ยครับ ผมตึงเกินอ่ะ เออ ตึงแค่ไหนก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับผม บอกเลยว่าผมไร้เทียมทาน ผมรู้แล้ว แม่ ผมเดาถูกแล้ว จับผิดสังเกต เขาชอบซื้อเป็นปืน แล้วเนี่ย เอ็ม ห้าร้อย ครับ เขาซื้อเป็นปืน เอ็ม ห้าร้อย แล้วก็ผมรู้ว่าสกินของเขาไม่เหมือนกัน <laughs> ฮิ ผมเลยได้ทำการ นั่นแหละ รู้สกินแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ย โอ้ย เขารู้ทันว่ะ เขาซื้อแทนที่จะซื้อ เอ็ม ห้าร้อย เขาซื้อลูกซองครับ หาละ เดาไปก่อนแล้วกัน แปะหนึ่งเลย อืม ตาย ไฟอยู่ กากเออกาก เออ ไฟอยู่ ไฟอยู่ ผมตึงเกิน เดี๋ยว หมาไม่ยอมมา หายแล้วเมื่อกี้ผมเผลอเปิดไมค์ลืมปิดไมค์ไอ้เหี้ย โอ้เดาผิด เดาถูก อ่ะ เมื่อกี้ผมก็ ลืมปิดไมค์ครับชุบ เลยไม่เจอเหตุการณ์ที่ไม่ดี ครับป่ะ ไม่ใช่ของเรานั้น โอเคครับมาเริ่มกันต่อครับ ตอนนี้ ท่านแน่ก็ไม่เนียนเหมือนเดิมนะฮะ ไม่เนียนว่ะไปเรียนอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะตายเลย แม่งผมเดาผิดได้ไงอ่ะผมดูแล้วผมก็เดาถูกแล้วนะ เฮ้ย skin ปืนผิดว่ะอุ้ย ไม่ยอมไม่ไม่ยอม โคตรเสียใจเลย อุ้ยเรียกมังกรมา ไปกันเลยครับ เมื่อกี้ผมอาจจะผิดพลาดเล็กน้อย ขอไปที่เสียงไม่มีนะครับในช่วงแรกผมเปิดไปปิดไมค์เปิดไมค์อ่ะ ไอเกล ฟาอยู่ เอ้าอะไรอ่ะ ได้ไงสองรอบครับ อ่าเขาให้เดาสองรอบอ่ะ สองรอบ เจอสองควงยาว ไหนยืดเสร็จผมไหมครับ ไปดูกันครับอ่าเขาให้เดาสองรอบครับ ผมจะเดาถูกเลยสองรอบไหมครับดูกัน แปะหนึ่งไอ้ วายวาย เตะแปะแปะ <laughs> บอกเลยว่าผมโคตรตึงครับตอนนี้ ตึงระดับเสียปรมาจารย์ ผมจะลองระเบิดที่ผมเพิ่งได้มาด้วยครับ เนี่ยไอ้ระเบิดมังกร ไป ปล่อยยานพาหนะไปนะครับ เพื่อดูว่าเขาอยู่ที่ไหนกัน เขากำลังเดินมาหาผมนะ เขาจะยืนอยู่ตรงที่ไหน เขายืนอยู่ตรงที่นี้ครับ เดี๋ยวผมไปหาเลย นั่นแน่ กดท่า เพื่อความเนียนครับ <laughs> เนียนมากกว่าเราอ่ะ เดาถูกด้วยครับ วันยุ่มนา ยุ่มนายุ่มนา Gimana weh? Eh, gimana?ยุ่มนา Gimana? โอ้ว้าวว้าวว้าว อาจารย์ นะครับ เดี๋ยวผมไปดอครับ เฮ้ย เฮ้ย อีกดูกันนะครับว่าผมจะเดาถูกเหมือนเดิมไหมครับ ผมเดาถูกไปสี่นะครับ ฮะ อ้า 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 เอา ไปเลยมาเลย อืม Gimana? เออ ไปรับชม อ่า นี่ เขามาตามหาผมถึงที่เลยมา ขอลองดูครับ คนอย่างผมอะเดาผิดก็โง่แล้วครับ อ่ะอ่ะชิบหายแล้วเดาผิดอีกแล้ว เดาผิดได้ไงวะ เดาผิดได้ไงวะ นี่ผมเดาผิดได้ไงครับเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะเดาผิด ดูกันอีกรอบว่าผมจะเดาผิดอีกไหมเหมือนเดิมเปล่า แน่นอนว่าผมจะเป็นสายนักล่าหัวผมครับ ดูดิครับว่าเราจะเดาผิดหรือเดาถูกนะครับ
Alamak, alamak, alamak.มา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 
โอเคเมนตา ซาลันเอ้ยกดลั่น ซ้ำด้วยครับ ซ้ำด้วยใครก็ไม่รู้ยิงหน้าผมผม
Telah. Pergi ambil main ni, mana ni?
อ๋อรอนะ
Baik, baik, baik. Pergi ambil air dan tengok dan kuat ambil.
เดี๋ยวเราไปเอา โอเคครับ ผมชนะนะครับ ไปรับชมกันต่อเลยนะครับ เกมนี้ผมว่าได้ละหัวผมคมคนแน่นอนครับ เพราะผมตึงเกมบ้างนะครับ ไปดูกันว่าผมจะเดาผิดหรือเดาถูกนะครับ ในเกมนี้ห้าต่อห้านะครับตอนนี้ ผมเดาผิดไปห้า ผมเดาถูกห้าเดาผิดห้าเดาถูกห้า เฮ้ย ก่อตอนนี้ ช่างเหลือชั้นจริงๆ เก้าเก้าครับ ยังจะละหมาด ทำไมมันอ่ะ แล้วเราไปละหมาดที่บ้าน เรามาเอาน้ำก่อนให้กับให้มาให้ไปยอ เมื่อกี้ก็เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะครับชม ไปรับชมกันต่อครับ มาดูกันว่าสิ่งนี้อยู่ไหน มาดูกันว่าพัดลมของผมจะอยู่ตรงไหนครับ มาอยู่นั่นเอง เอ้า ไหนไหนไหน ดูกันครับ ผมมาเดาถูกแน่นอน ขอดูก่อน กากตายครับ ซ้ำศพด้วยครับ ความตึงของผมระดับปรมาจารย์ อัดหัวเน้นๆ เดี๋ยวผมมาจับตาดูว่าพวกเขาอยู่ไหนกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ตอนนี้นะครับผมก็เดาถูกไปแล้วหก หกครั้ง เดาผิดไปห้าครั้งครับ ไปกันต่อ เขาต้องงงแน่นอนทำไมผมเดาถูกได้ไง เดี๋ยวผมมีคลิปหลักฐานครับ คลิปหลักฐานให้เขาไปดูใน YouTube นี่ไง เอ้า เอ้า เดาผิด อะเฮือ ทำไมเดาผิดอะ จะต่อยหน้า ผมต้องเข้าไปดูอย่างใกล้ๆชิดแล้ว ผมไม่เข้าไปดูใกล้ชิด ผมตุยแน่นอน
Oh, tiga lima belas.
อาโน สวาน เมื่อกี้ผมกะว่าจะลองเสี่ยงทายดวง ให้คุกกี้ทำนายกัน ขอให้ถูกขอให้โชคดี กาวิโกเลกาดาซามาลาคิโยเคยู
Jadi ke empat tahun,
เวเอเอ
tiga dua puluh sembilan rumah. Rumah lagi kalau pelik dia. Tak.
ดูกันนะครับ ที่ว่าเขาจะอยู่ไหน ขอดูก่อน ไอ้นี่ ไอ้นี่ อ่ะ ไป โอเค ขอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเดาผิดเหมือนเดิม ไม่ตายวะ เอ้า เดาผิดอีกแล้ว ไม่ไง ยิงยิง เนี่ยผมเล่นตัวเล่นตัว ฮะฮะ เล่นตัวเล่นตัวไง ผมหนีสิรออะไรอ่ะ โชคดี โอ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว กูตายแล้ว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 เฮ้อผมเฟ เออ ผมเดาผิดครับผู้ชม ตานี้ผมแพ้
Empat belas.
ไปรับชมกันคลิปหน้านะครับ
Dua puluh sembilan rumah.
บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Ya, ya tak gitu.